สวัสดีครับ เจอกับนาวินหกล้อดำซิ่งนะครับ วันนี้มาลุยงานทอยนะครับ มาลุยงานทอยนะครับ ที่สวนทุเรียนนะครับ เรียนภูเขาไฟนะครับ นะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับ น้ำมันแพงครับช่วงนี้ <laughs> จอดติดเครื่องไว้ไม่ได้ครับ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับ วันนี้มาลุยงานทอยนะครับ กับเสียติ๊กนะครับ ประมาณ200เที่ยวครับ นี่ครับ โอ้ไม่ค่อย มีสวนทุเรียนอยู่ข้างในนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ นี่ครับ ปีนี้ไม่ค่อยติดลูกครับสวนนี้ ปีที่แล้วขายได้200,000นะครับ ปีนี้ไม่ค่อยติดลูกครับ เมื่อกี้ถาม เสียนองครับเมื่อกี้เสียนองบอกว่าไม่ค่อยติดลูกปีนี้ นี่ครับทุเรียนไม่กี่ต้นเองครับ ประมาณไม่ถึง20ต้นครับ ขายได้200,000ครับ เพราะว่า มันออกช้าครับปีนี้เลยฝนตก มันร่วงครับ มันไม่ติดครับ ดอกมันร่วง นี่นะครับ ไหนไปดูฝาท้ายของลูกพี่ใหญ่ก่อนว่าซ่อมมายังครับ โอ้โหยังไม่ซ่อมครับ โดนดันตูดเมื่อวานเสียตูดครับ ฝาท้ายโกงครับ เอาไปลงไสนี่ บอก นี่ครับ ว่าจะไปรอดหรือเปล่า รถสิบล้อเอาจอดในป่าย่างฟังผลเด้อ
ครับ ใช้ตะเดียวมาแล้วบอก
ยัง นี่นะครับนางงานถอยของเรา
แข่งยุ
แข็งอยู่เนาะ
นี่สไตล์แข่งยุ
อ๋อเพิ่นสิถอยให้มันเสมอบ่
ครับมันเป็นสีอะไร
ให้รถดันดิ
มันต้องล็อกกันเนาะที่แบบเพื่อนเราใช้นั่นไหม
รถดันไม่หรอบ่
เดี๋ยวดูมาก่อนผมมาหาอะไรก่อน เขามีแต่ด้าน
ลง ลง ลุง เอาก่อนเลยลุง เอาเขามา
เขามาอยู่นี่มึง
เป็นจะได้ไหม
มัน
เป็นจะไปได้ไหม
คิกๆอยู่นี่
ต้องเอารถไถมาด้านก่อนเนาะ
มันเต้นคุกๆคักๆเห็นว่า
รถไถมาด้านก่อนได้บ่
แอนจังได๋ต้องมาอยู่แล้วนะเพราะว่าตรงส้นกันน่ะ
รถไถมาแล้วไปหยังมันยากมากเลยเดี๋ยวก็ได้มันถูกทางก่อนนะมันจะขึ้น
แมน
เอาไปเดี๋ยวเราทางครับ
ติ๊กเอารถไถมาเปิดก่อน เพราะว่ามันกุกกุกคิกคิกแห้งนะ
ทางกันบ่
มันโยก
แม่น
ว่ารถไถมันจะได้มันก็ต้องมาอยู่แล้ว
แต่ว่าบ่มา มันก็บ่มีบ่ด้านบ่มีบ่ลงอีกมันสิอวยลงมาได้ดี
บ่ นี่ครับสายจวดครับ
กำลังงามเลย
เนาะ สิบเจ้าสิปลูกทุเรียนบ่นี่
เพราะเกี่ยวใหม่ก่อนนะ ปรับทีกันหน่อย
อ๋อ
ปรับหน้าดินให้มันดีก่อน
นี่ครับ เถ้าแก่จะปลูกทุเรียนนะครับปรับพื้นที่ปลูกทุเรียนอันนี้ต้นอันนี้ประมาณจากต้นครับนี่
เหลืออยู่50ต้นครับ
อ๋อ50ต้นปีที่แล้วขายได้ 200,000ครับ
มา
<laughs> ปีนี้ไม่ค่อยติดครับเพราะว่าฝนมาเร็วครับปีนี้ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปแกลองกัน
โอ้บ่ได้หรอกมัน <laughs>
ตัวเสียมันไปได้เหรอมันลองก่อน
เปิดลองมาก่อนเปิดลองมาก่อน
ไปทั่วบักติ๊กบักตู้มันน่ะ
แล้วแต่โย
บอลมองนี้เขาเปิดไปยุ่หน่อยเดียวทาง
เป็นไรล่ะ
เปิดทางมันอยู่มองนี้
เดี๋ยวเปิดลองแลนมาก่อน
อ๋อเราอะไรมึงวะ
ทางรถกระบะแลนน่ะนะ
ไปไหน
คนมัน
มันคุกคิกแห้งอู้
ก็ป่าจะหน่อยกันนี้
แมนได้ปัด
เดี๋ยวไทยก็ป่าหน่อย
ปัดจะหน่อยนึงมันจังสิ เพิ่นสิมาแล้วบ่
โอ้โหได้สร้างขึ้นใหม่
เดี๋ยว
ตู้นะผมคนใจการของตัวใหม่
ตู้ไหนหนอเห็นเพิ่นมาถามอยู่เพิ่นครับรีโวนบ่
โอ้โหรถ ติ๊ก ไอ้ติ๊ก
อ๋อ
เดี๋ยวไปหารถมานำมารถไถนะมาชน
อู้มาแล้วบ่
รถไถบอก
ครับลูกพี่ลองเปิดสนามดูว่ามันจะไปไหวหรือเปล่า
สวยเบิร์นยางเลย
เบิร์นยางก่อนครับ ควันเต็มตูดเลยครับไม่ยางแล้วมั่งเบิร์นมาแล้ว ทำไมควันเยอะจังคันนี้ รถไถมาแล้วบ่ รถไถดิ ใช้รถไถดิ รถส้นดิ
แล้วเราไถ
บ่มีบ่ ครับผม